สวัสดีค่ะทุกๆคน พบกันอีกแล้วนะคะหนึ่งวัน วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็จะนำหนังสือคัมภีร์สมใจนึก ซึ่งเป็นหนังสือที่ป้าธัญวัฒน์รักมากเล่มหนึ่งนะ ซึ่งทำให้ป้าธัญวัฒน์นั้น มีโอกาสได้เปิดหูเปิดตา มีโอกาสได้รับรู้เรื่องราวของโลกกว้างออกไปนะคะ วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็จะนำเรื่องราวที่ป้าธัญวัฒน์เคยอ่านลงไปแล้วประมาณ6-7 เดือนที่แล้วนะคะ แต่ว่าป้าธัญวัฒน์นั้นจะนำมา return ใหม่เพราะว่าช่วงนั้นอ่านใหม่ๆก็เสียงอ่านก็ตะกุกตะกักแล้วก็ระบบตัดเสียงก็ยังไม่เป็นนะคะ เสียงรบกวนเยอะมากป้าธัญวัฒน์ก็เลยตัดสินใจว่านำมาอ่านใหม่ในเวอร์ชั่นใหม่นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ชวนติดตามมากๆ ให้ความรู้กับเรามากๆ วันนี้ก็คือคำนำโดยดร.เวน W. ไดเออร์นั่นเองนะคะ ท่านเป็นผู้เขียนหนังสือที่ขายดีอันดับหนึ่งของโลกเหมือนกันนะคะ หนังสือของท่านก็มีหลายๆเล่มที่ท่านเขียนออกมา แต่วันนี้ท่านได้รับเชิญให้มาเป็นผู้ให้ความเห็นให้แง่คิดในหนังสือคัมภีร์สมใจนึกจากท่านกลุ่มนักจิตวิญญาณอับราฮัมหรือจากคุณเอเธอร์กับคุณเจอรี่นั่นเองนะคะ หนังสือของท่านก็โด่งดังมากนะอย่างหนังสือ The Power of Intention นะคะ แต่วันนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นของท่านดูในคำนำในหนังสือของกลุ่มนักจิตวิญญาณอับราฮัม ซึ่งท่านได้ถูกเชิญให้มาเป็นผู้ให้แง่คิดในหนังสือเล่มนี้ หรือคำนำในหนังสือเล่มนี้ เราลองมาฟังกันดูนะคะว่าท่านดร.เวน W. ไดเออร์ท่านได้ให้ความคิดเห็นในหนังสือคัมภีร์สมใจนึกเล่มนี้ ไว้ว่าอย่างไรนะคะ หนังสือที่คุณถืออยู่ในมือในขณะนี้บรรจุคำสอนอันทรงพลังที่สุด เท่าที่มีให้คุณในโลกปัจจุบัน ผมซาบซึ้งและได้รับอิทธิพลอย่างลึกซึ้งจากสารที่อับราฮัมนำเสนอไว้ในหนังสือเล่มนี้ และจากเทปต่างๆที่เอเธอร์กับเจอรี่ทำไว้ตลอด 18 ปีที่ผ่านมา อันที่จริง ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่อับราฮัมได้ขอให้ผมช่วยเขียนคำนำสั้นๆ ให้กับหนังสือเล่มนี้ ซึ่งผมเห็นว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญของวงการสิ่งพิมพ์เลยทีเดียว มันมีความพิเศษสุดยอดเมื่อเทียบกับบรรดาสิ่งพิมพ์ต่างๆ
คุณจะโชคดีได้เข้าใจถึงความคิดของคนที่เชื่อมโยงกับพลังงานจากต้นกำเนิดในวงเล็บนะคะ Source Energy วงเล็บปิด อย่างถาวรยิ่งไปกว่านั้น เสียงของจิตวิญญาณนี้ยังเปล่งออกมาด้วยภาษาที่คุณเข้าใจได้ และสามารถแปลงมาใช้ในการกระทำได้ทันทีอีกด้วย มันนำเสนอแผนการอย่างละเอียดที่จะทำให้คุณเข้าใจ และบรรลุผลสำเร็จในชะตาชีวิตของตัวคุณเอง ความคิดแรกของผมก็คือ ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะอ่านและนำขุมปัญญานี้มาประยุกต์ใช้ ผมก็ขอผลักดันให้คุณแค่ถือหนังสือเล่มนี้ ไปไปมามาสัก 2-3 สัปดาห์ ให้พลังงานที่บรรจุอยู่ในนี้ได้ซึมผ่านแรงต้านทานใดๆก็ตาม ที่อาจมาจากร่างกาย หรือจิตใจของคุณ และปล่อยให้มันสะท้อนสะท้านอยู่ภายในซึ่งไร้รูป ไร้เขตแดน นี่แหละสิ่งที่มักจะถูกขนานนามว่าวิญญาณของคุณ แต่อับราฮัมเรียกมันว่าการเชื่อมโยงกับต้นกำเนิดจากการสั่นสะเทือนของคุณ นี่คือเอกภพแห่งการสั่นสะเทือน ดังที่ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ครั้งหนึ่งว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนกว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างขยับเขยื้อน ซึ่งก็คือทุกสิ่งทุกอย่างจะสั่นสะเทือนด้วยความถี่เฉพาะที่สามารถวัดได้ เมื่อแยกโลกแข็งตันใบนี้ให้แตกตัวเป็นส่วนประกอบที่เล็กและกระจิ๋วหลิวกว่าเดิม คุณก็จะเห็นว่าสิ่งที่เราเห็นว่ามันแข็งตันนั้นก็คืออนุภาคที่เริงระบำอยู่ เริงระบำกันจริงๆเลย กับพื้นที่ที่ว่างๆแค่นั้นเอง พอไปดูที่อนุภาคควอนตัมเล็กจิ๋วเหล่านี้ คุณก็จะพบว่ามันฟุ้งออกมาจากต้นกำเนิดที่สั่นอย่างเร็วมาก เสียจนฝ่าฝืนโลกแห่งจุดเริ่มต้นและจุดจบเลยทีเดียว พลังงานที่สูงที่สุด หรือรวดเร็วที่สุดนี้เรียกว่าพลังงานจากต้นกำเนิด ในวงเล็บนะคะ Source Energy วงเล็บปิด คุณกับคนทุกคนและทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนนี้ จากนั้นจึงย้ายมาสู่โลกที่มีสิ่งของ ร่างกาย จิตใจ และอัตตา การละทิ้งพลังงานจากต้นกำเนิดในร่างกายหรือจิตใจของเรานี่แหละ ที่ทำให้เรารับเอาโลกแห่งปัญญา ความป่วยไข้ ความขาดแคลน และความหวาดกลัวเข้ามาทั้งใบ หลักๆแล้วคำสอนของอับราฮัมจะเน้นไปที่การช่วยให้คุณกลับไปสู่ต้นกำเนิด Source นี้ในทุกๆแง่มุม อันเป็นจุดที่สิ่งต่างๆถือกำเนิดขึ้นมา และต่างก็ย้อนกลับไปหามันเช่นกัน พลังงานจากต้นกำเนิดนี้มีหน้าตาและให้ความรู้สึกอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ในหนังสือ The Power of Intention ของผม อย่างไรก็ตาม อับราฮัมก็สามารถมอบปัญญาอันกระจ่างนี้ให้กับคุณด้วย การที่เขามีข้อได้เปรียบในการเชื่อมโยงกับต้นกำเนิดนี้ถึง 100% โดยไม่เคยคลางแคลงในความเชื่อมโยงนั้นเลย อันจะเห็นได้อย่างชัดเจนในทุกๆย่อหน้าของหนังสือเล่มนี้ นี่แหละที่ผมเรียกมันว่าเหตุการณ์สำคัญของวงการสิ่งพิมพ์ คุณจะได้ติดต่อโดยตรงอย่างที่มีสติรับรู้กับกลุ่มคนที่ซื่อสัตย์และปราศจากความไร้สาระ กลุ่มคนผู้นึกถึงแต่ความผาสุกของคุณเป็นที่ตั้ง พวกเขาจะเตือนให้คุณระลึกว่าคุณมาจากต้นกำเนิดแห่งความผาสุก และเตือนว่าคุณนั้นสามารถรวบรวมพลังงานของการสั่นสะเทือนในระดับสูง เข้ามาหาตัวคุณ แล้วปล่อยให้มันหลั่งไหลอย่างไร้การสกัดกั้นไปยังทุกๆแง่มุมของชีวิตได้ หรือจะต้านทานมันก็ได้ โดยอยู่อย่างไร้การเชื่อมโยงกับสิ่งที่มีแต่จะให้ และมอบแต่ความรักให้แก่คุณ เนื้อหาในที่นี้ออกจะชวนตื่นเต้น แต่กระนั้นก็ โอ้ ช่างเรียบง่ายเสียเหลือเกิน คุณมาจากต้นกำเนิดแห่งความรักและความผาสุก เวลาที่คุณปรับจนเข้าคู่กับพลังงานแห่งความสงบสุขและความรักนั้น คุณก็จะได้รับพลังจากต้นกำเนิดของคุณอีกครั้ง มันเป็นพลังที่จะทำให้ความปรารถนาของคุณปรากฏขึ้นจริง เป็นพลังที่ดึงดูดความมั่งคั่งมาสู่จุดที่ความขาดแคลนเคยสิงสถิต และเป็นพลังที่เข้าถึงการชี้นำชั้นเลิศในรูปของคนที่เหมาะเจาะและสถานการณ์ที่เหมาะเหม็ง นี่แหละสิ่งที่ต้นกำเนิดของคุณกระทำ และเนื่องจากคุณออกมาจากต้นกำเนิดนั้น คุณจึงทำอย่างเดียวกันนี้ได้และจะทำด้วย ผมใช้เวลากับอับราฮัมแบบตัวต่อตัว1วันเต็มๆ ผมไปกินอาหารกับเอสเธอร์และเจอรี่ แล้วก็บันทึกคำสอนนับร้อยๆของอับราฮัมเอาไว้ ฉะนั้น คุณจึงรับข้อมูลจากผมได้โดยตรงเลยละ คุณกำลังจะได้เริ่มการเดินทางที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งชีวิต เป็นการเดินทางที่ถูกหยิบยื่นให้โดยคนที่จริงแท้ที่สุด และมีความพิสุทธิ์ทางจิตที่สุดเท่าที่ผมเคยได้พบปะมา เจอรี่กับเอสเธอร์ฮิกเองก็เกรงๆกับบทบาทของตัวเองในการนำคำสอนเหล่านี้ มาสู่คุณพอๆกับที่ผมรู้สึกยามเขียนบทนำให้กับอับราฮัมนั่นแหละ ผมขอสนับสนุนให้คุณอ่านถ้อยคำเหล่านี้อย่างละเอียดถี่ถ้วน และนำมาประยุกต์ใช้ในทันที มันสรุปออกมาเป็นข้อสังเกตที่ผมได้นำเสนอมาหลายต่อหลายปีแล้ว นั่นก็คือ เวลาที่คุณเปลี่ยนแปลงวิธีมองสิ่งต่างๆ สิ่งต่างๆที่คุณมองก็จะเปลี่ยนแปลงไป คุณกำลังจะได้เห็นและประสบกับโลกใหม่ทั้งใบที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ต่อหน้าต่อตาคุณ เป็นโลกที่สร้างขึ้นจากพลังงานจากต้นกำเนิดที่ต้องการให้คุณเชื่อมโยงกับมันอีกครั้ง และใช้ชีวิตอย่างผาสุกและรื่นรม ขอขอบคุณอย่างยิ่งอับราฮัมที่ให้ผมได้กล่าวถ้อยคำเล็กๆน้อยๆในหนังสือที่แสนล้ำค่าเล่มนี้ ผมรักคุณ พวกคุณทุกคนเลย เวล จบลงไปแล้วนะคะ ช่างน่าประทับใจและซึ้งและทึ่งมากๆและได้ความรู้มากๆต้องขอบคุณท่านดร.เวน ไดเออร์ ที่ให้แง่คิดต่างๆให้กับเราในหนังสือเล่มนี้ ป้าธัญวัฒน์เองนั้นเกิดมาจนกระทั่งอายุ60ปีก็ยังไม่เคยรู้เรื่องราวของพวกนี้เลยไม่เคยรู้จักใครหนังสืออะไรก็ไม่เคยอ่านนะฮะ ใช่แต่นึกยังไงอาจจะเป็นที่ดวงจิตที่ มันอาจจะเคยอยู่ในภพภูมิที่ดี ก็เลยดึงป้าธัญวัฒน์ให้มาพบเจอกับเรื่องราวดีๆเรื่องนี้ตัวป้าธัญวัฒน์เองนั้นก็เคยคิดอยู่ในใจสมัยก่อนตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือก็เคยคิดว่าอยากจะเป็น ช่วยคนถ้ากูได้เป็นอาจารย์กูก็คงจะอธิบายจะให้นักเรียนเรียนเก่งๆจะไม่ต้องจะให้นักเรียนทุกคนเข้าใจเรื่องราวทุกคนป้าธัญวัฒน์เคยคิดไว้ตั้งแต่สมัยอายุ 17-18 ละ ใช่ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสืออยู่ปวช. แต่ว่าป้าธัญวัฒน์นั้นไปสอบครูก็ไม่ติดนะ ก็มันก็เลยได้มาเป็นแม่ค้าแต่ในใจลึกๆมันโคจิตใต้สำนึกก็คงจำว่า มันคงจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ป้าธัญวัฒน์นั้นอยู่ดีๆก็ได้มาเจอเรื่องราวพวกนี้ป้าธัญวัฒน์เองนั้นก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยศึกษาเรียนรู้จนกระทั่งอายุเกือบ60ปีนะ เพิ่งได้มาศึกษาเรียนรู้ย้อนหลังไป4ปีเกือบ5ปีเข้านี่เอง มันมีความรู้สึกว่ามันทึ่งมากแล้วก็รักในสิ่งนี้มากๆป้าธัญวัฒน์ถึงอยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนว่า อย่าลืมว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้มันมีความสำคัญมาก เทียบเท่ากับสัตว์เดรัจฉานเป็นล้านๆตัวนะเราหนึ่งชีวิตนะคะ พวกเรามีพลังพระเจ้าอยู่ในตัวทุกคน เรามาจากต้นกำเนิดที่มีขุมพลังงานอันยิ่งใหญ่ แต่เรามาหลงทางในโลกใบนี้โลกที่ซึ่งมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเราอย่าเพิ่งว่านั่นคือเรื่องจริงของเราเพราะเราคือพลังงานเราคือคลื่นพลังงานเราสามารถมาศึกษาเรียนรู้เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ในหนังสือเล่มนี้ท่านพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนั้นมาฟังป้าธัญวัฒน์อ่านให้จบทุกบททุกตอนในหนังสือเล่มนี้ป้าธัญวัฒน์คิดว่าพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆของป้าธัญวัฒน์นั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้สิ่งที่เราได้รับรู้ได้ศึกษาเรียนรู้มาป้าธัญวัฒน์คิดว่า 70% นั้นมันคือเรื่องผิดเกือบทั้งหมดนะ แม้กระทั่งเกี่ยวกับตัวพวกเราความเข้าใจในตัวร่างกายของพวกเราด้วยนะตามที่ป้าธัญวัฒน์ศึกษาเรียนรู้มาในรอบระยะเวลาเกือบ5ปีเต็มๆป้าธัญวัฒน์คิดว่าที่ตัวเองใช้ชีวิตที่ผ่านมาลุ่มๆดอนๆ ขาดขาดเขินเขิน เครียดซีเรียสกลัดกลุ้มโมโหคิดอยากพูดอะไรก็พูดคิดอยากทำอะไรก็ทำ นั่นคือเราใช้ชีวิตที่ผิดเราไม่รู้เรื่องจริง ตอนนี้ความลับต่างๆกำลังเริ่มถูกเปิดเผยมานะคะ นักวิทยาศาสตร์ก็เริ่มพิสูจน์จริงๆแล้วตอนแรกหนังสือเล่มนี้หรือคุณเอเธอร์กับคุณเจอรี่นั้นก็ได้ถูกกลุ่มนักจิตวิญญาณอับราฮัมนั้นมาประทับร่างนานนะแต่ว่าท่านเองท่านก็ไม่สามารถไม่กล้าเปิดเผยออกมาเพราะ โลกต่างๆที่เขารับรู้อยู่ตอนนั้นเขาอาจจะไม่เชื่อเดี๋ยวจะเกิดปัญหาขึ้นมาเหมือนกับหลายๆคนเหมือนกับพระเยซูโดนตรึงไม้กางเขนนั่นแหละทีนี้ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์เริ่มเกิดขึ้นเยอะมากในโลกของเรา ความดี ความจริงกำลังถูกเปิดเผยมาเรื่อยๆตั้งแต่ท่านชานาแนลหรือตั้งแต่ท่านอัลเบิร์ตไอน์สไตน์มาด้วยนะคะตอนนี้ขอให้พี่ๆน้องๆตื่นตัวตื่นรู้ รีบมาพัฒนาตัวเองชีวิตที่กำลังลุ่มๆดอนๆอยู่ตอนนี้ยังไม่สายนะยังไม่สายสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มาศึกษาเรียนรู้เราสามารถลงมือฝึกลงมือปฏิบัติตัวเราไหมไม่จำเป็นต้องไปนั่งบวชเป็น นุ่งขาวห่มขาวหรือนุ่งเหลืองห่มเหลืองโกนหัวเข้าวัดแต่เราสามารถศึกษาเรียนรู้ในคราบของเรานี้ได้เพราะเรามีพลังพระเจ้าอยู่ในตัวทุกคน ศึกษาเรียนรู้แล้วจะรู้แล้วจะทึ่งนะคะว่าพวกเรานั้นคือใครมาจากไหน ฟังหนังสือเล่มนี้ให้เข้าใจฟังเรื่อยๆบ่อยๆอ่านบ่อยๆแล้วจะเข้าใจ ป้าธัญวัฒน์เองนั้นก็มาเจอหนังสือเล่มนี้โดยบังเอิญจริงๆแล้วหนังสือเล่มนี้เข้ามาในประเทศของเราไม่ต่ำกว่า20 ปีแล้วนะ แต่ทำไมป้าธัญวัฒน์ไม่รู้เรื่องพวกเราทำไมไม่รู้เรื่องเพราะจริงๆแล้วเขาก็ปิดบังไว้เหมือนกันนะคะ ตอนนี้มันปิดบังไม่อยู่แล้วสิมีคนหลายคนเขาเริ่มมาศึกษาเรียนรู้เขาก็เริ่มเอามาเปิดเผยนะใช่ ความลับสิ่งดีๆมันเริ่มจะผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมายไม่จำเป็นต้องจบปริญญาเอกปริญญาโทนะคะเราสามารถมาศึกษาเรียนรู้ได้แค่อ่านออกเขียนได้นะคะ ตาบอด สามารถฟังคลิปเสียงได้ นะ แต่หูหนวกนี่อาจจะ <laughs> โอเคอาจจะไม่ไหวนะเพราะมันต้องฟังเสียงแต่ตาบอด ขาขาดแขนขาดสามารถศึกษาเรียนรู้ได้นะจิตวิญญาณของเรานั้นคือ พลังงานที่เป็นนิรันดร์นะร่างกายแค่เป็นแค่สิ่งที่อยู่ภายนอกแต่จิตอันเป็นนิรันดร์ของเรานั้นคือตัวตนที่แท้จริงของเรานะ ภาพที่เรามองเห็นในภายนอกร่างกายที่เรามองเห็นสังขารที่เรามองเห็นภายนอกนี้ มันไม่จีรังยั่งยืนแต่จิตของเราที่เป็นนิรันดร์หรือจิตวิญญาณของเราหรือตัวตนที่แท้จริงของเราหรือขุมพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่เขาคอยดูแลพวกเราอยู่นะคะนั่นเองวันนี้ป้าชัยวัฒน์ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะก็ขอให้พี่ๆน้องๆศึกษาเรียนรู้ให้เยอะๆอ่านเยอะๆฟังเยอะๆและจะได้เข้าใจนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ